มาแล้วครับกีตาร์ลูก นะสีดูจืดๆหน่อยนะ แต่โอ้นุ่มนุ่มมากสัมผัสดี นะความหนากำลังดีไม่หนามากไม่หนักมาก นะครับนี่ความหนาเขาบอกห้ามิลก็โอเค นะและข้างหลังครับเป็นยางกันลื่นครับ เหมาะเลย นะตรงใจ หกร้อยบาท นะได้ขนาดใหญ่ด้วยสองคูณสามเมตร นะกว้างสองยาวสามยาวมาก <laughs> นะปูได้เกือบเต็มห้องกาแฟเลยลูกนะ กงมาม้าใครจะได้มานั่งนอนฟังหนู หนวกหูไปกับเสียงกลองหนูด้วยกันเออ โอเคครับโอ้พอชอบขนสั้นทำความสะอาดง่าย ขนสั้นดี แต่ระวังนะอย่ากินอะไรหกก็ต้องระวัง ต้องเช็ดต้องทำความสะอาดดีๆเนี่ยแต่ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยถึงเวลาก็สัก ดูดฝุ่นนะดูดฝุ่นบ้าง เดี๋ยวให้กงสอนดูดฝุ่น นะครับไม่ต้องทำทุกวันทำเมื่อเหมาะสม นะแต่วันหนึ่งมันจะต้องเก่าแต่เก่าก็ช่างมันเรามีรู้ร้านซื้อแล้วนะไม่ผิดหวังเลยร้านนี้โอเคเดี๋ยวรีวิวเข้าให้ดีๆเลย